ศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เป็นโครงการที่ส่งเสริมและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ และผู้ที่สนใจทั่วไปในท้องถิ่น ปัจจุบันมีฐานการเรียนรู้มากมาย ฐานการเลี้ยงโคกระบือ ฐานการเลี้ยงแหนแดง ซึ่งการเลี้ยงแหนแดงนั้นสามารถนำไปขายได้กำไร นอกจากนั้นแล้ว แหนแดงยังเป็นอาหารให้แก่ไก่ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารได้อีกด้วย ฐานการเลี้ยงกบ มีการเพาะพันธุ์กบเพื่อนำไปขาย มีกบตั้งแต่ระยะที่ 1 จนระยะที่เติบโตสูงสุดสามารถนำผสมพันธุ์กันอีกได้เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ ฐานการเลี้ยงไก่เนื้อ และไก่ไข่ นอกจากนี้แล้วยังมีฐานนาข้าวอินทรีย์ ฐานผลไม้ ฐานการปลูกพืชผักปลอดภัย ฐานอัดก้อนใบไม้ และฐานการเลี้ยงไส้เดือนอีกด้วย มาดูวิธีทำน้ำหมักกระถินกันค่ะ เริ่มแรกคือการเก็บต้นกระถิน ซึ่งกระถินที่เราต้องการนั้นจะต้องไม่ปนเปื้อนสารเคมีใดๆ เมื่อได้ต้นกระถินมาแล้ว ต้องทำการแยกก้านแก่ออก เพราะส่วนที่เราต้องการนั้นคือใบและยอดอ่อนเท่านั้น เมื่อได้ใบและยอดอ่อนมาแล้ว ทำการสับให้พอประมาณ เพื่อที่จุลินทรีย์จะได้ย่อยง่ายมากขึ้น จำนวนกระถินที่ใช้นั้นเป็น 15 กิโลกรัม เมื่อได้จำนวนกระถินที่ต้องการแล้ว ให้เติมกากน้ำตาลเข้าไปจำนวน 5 กิโลกรัม เพื่อเป็นอาหารให้แก่จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่ใช้จะต้องเป็นตระกูลแลคโตบาซิลลัส เติมน้ำลงไปจนเกือบเต็มถัง เว้นไว้ประมาณ1คืบ เพื่อให้กระถินและจุลินทรีย์น้ำตาลทำปฏิกิริยากัน จะเกิดฟอง เพราะฉะนั้นจะต้องเว้นไว้ประมาณ1คืบ เพื่อให้ทุกอย่างทำปฏิกิริยากัน เมื่อได้ส่วนผสมทุกอย่างแล้ว ให้ทำการคนหรือผสมให้เข้ากัน และมาฟังคำอธิบายจากอาจารย์กันค่ะ
หลังจากวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ ก็ให้มาคนทุกวันวันละ
สองรอบ
แป๊บๆอะคนอย่างเงี้ยคนให้มันเข้ากัน แล้วก็คนเสร็จก็ปิด
ฝาเหมือนเดิม
ก็คือเหมือนก็กลับให้มันคลุกเคล้ากันใหม่ จากนั้นมาก็ อีกวันก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยต้องมาคนแบบเนี้ยทุกๆวันไม่ได้บอก เด็ก ทุกๆวัน อาทิตย์ที่ 2 ก็2วันครั้ง
ทำงานด้วยกันได้
อาทิตย์ที่3ก็3วันครั้งจำง่ายๆแบบเนี้ย
ที่สี่
อาทิตย์ที่4ก็
ที่ห้า
วันสุดท้ายอย่างเดียว
ทิ้ง
อาทิตย์ที่4เนี่ย ถ้ากากคือวิธีสังเกตอะกากมันจะเริ่มจม ถ้าเราใช้การได้เนี่ยคือกากจม
แล้วก็
เพราะตอนนี้มันลอยอยู่นึกออกไหม
นึกออกค่ะ
ถ้ามันใช้ได้เนี่ยมันจะจม อีกวิธีหนึ่งเราใช้วิธีการวัดค่า อะไรนะ EC
EC คือค่าอะไรคะชีววิทยา
ค่า electrostatic conductivity
Conductivity
หน่วยเป็นไมโครซีเมนต่อเซนติเมตรอย่างเงี้ยคือ
ค่าการนำไฟฟ้า
ค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้า ธาตุอาหารถูกสกัดหรือถูกย่อยให้เป็น free ion หรือว่าอิสระเนี่ย
นั่ง
มันจะเป็นประจุบวกเป็นประจุลบ
ใครก็ฟังไปแล้ว
หนูฟังค่ะ
ก็มันจะติดตามได้ ก็คือค่านี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย
ตอนนี้ค่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่คะค่า EC
ๆค่าตัวนี้ถ้าจะเจอจะเป็นค่าของกากน้ำตาลอย่างเดียว
ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้เดิมอยู่เคยวัดไว้ แต่ต้องถามไอ้เจมส์แล้วจำไม่ได้แล้ว
ถ้ามันได้ในสัปดาห์ที่4นี้มันควรจะอยู่ที่ค่าเท่าไหร่คะ
สัปดาห์จริงๆ สัปดาห์ที่4-5มันยังเพิ่มอยู่ แต่มันเพิ่มแบบ steady state อะแบบไม่ได้ดิ่ง มันเป็นแบบเริ่มโค้งแล้ว นี่ถามว่า เหตุที่เราเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ที่มันจมเนี่ย หรือสัปดาห์ที่4เนี่ย ทีนี้ถามว่าสัปดาห์ที่4ทุกครั้งไหมก็อาจจะไม่ทุกครั้งนะ เพราะว่า บางทีถ้าเราบดไม่ละเอียดใบแก่เกินไปมันก็จะอาจจะเป็น5สัปดาห์6สัปดาห์แล้วแต่ ต้นทางมันก็คือวัตถุดิบ มันประมาณนี้แหละ
สรุปแล้วถ้าเราวัดค่า EC สัปดาห์ที่4ที่5ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่คะที่เอาไปใช้ได้
แล้วมันหลัก น่าจะ1จุดกว่าแล้ว มันไม่ใช่เป็นไมโครซีเมนต์ละเป็นมิลลิซีเมนต์ต่อเซนติเมตร
ค่ะ
เอาประมาณ 1.8 ขึ้นหรือ2นั่นแหละ
น้ำหมักนี้ควรจะมีค่า pH เท่าไหร่คะ
จริงๆมันจะอยู่เกือบ4หรือ3กว่า ก็คือถ้าเริ่มเป็นก็เรียกว่าถ้ามันเต็มที่ของมันจะอยู่ที่3
เอ๊ะ
3 กว่า
แล้วเวลาพืชเอาไปใช้ต้องเอาไปใช้เท่าไหร่นะคะเนี่ย หนูก็ไปดูข้อมูลเนาะว่าขึ้นอยู่กับพืชแต่ละชนิด
ประมาณ 6 ใช่ไหม6 ขึ้น
6.5 อย่างเงี้ยค่ะ
6
6.5 ถึง 6.8
แต่พวกนี้มันเข้มข้นทีนี้เราเอาไปไดลูทหรือเจือจางเป็น100
ค่ะ
เท่าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ความเป็นกรดต่ำลง แล้วเวลาเราใช้อ่ะจริงๆเราต้องใช้ร่วมกับพวก อย่างเช่นพวกสมมติเราไปใช้ร่วมกับฮิวมิกซึ่งฮิวมิกเป็นด่างอยู่แล้วเราสกัดด้วยด่างมันก็ปรับกลางให้อยู่ดีก็
อืม
นี่แหละ ไอ้ขั้นตอนล็อกนี่ต้องล็อกให้สนิทนะไอ้เนี่ยเพราะว่าถ้าล็อกไม่สนิทนี่ เรียบร้อยเลยครับถ้าอากาศเข้าแล้วเน่านี่ เหมือนช้างตายชัดๆเลยแหละเพราะว่าโปรตีนมันสูง
อืม
โอ้โหล็อกไม่ได้
ต้อง ตัวเอาไปกระถิน
อ่ะโอเค
โอเค
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน และอยู่ภายใต้เงื่อนไขความรู้และคุณธรรม ความพอประมาณ หมายถึงความพอดี ไม่มากไปและไม่น้อยไป การทำน้ำหมักกระถิน ไม่ควรทำมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ถ้าเราทำมากเกินไป น้ำหมักกระถินอาจไม่เกิดประโยชน์ เพราะมันเหลือและไม่มีคนใช้ แต่ถ้าเราทำน้อยเกินไป อาจไม่เพียงพอต่อการใช้งานได้ ความมีเหตุผล หมายถึง การดำเนินการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ต้องคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำอย่างรอบคอบ การทำน้ำหมักกระถินในครั้งนี้มีเหตุผลในการทำ เพื่อศึกษาค้นคว้าได้ความรู้ นอกจากนี้แล้วยังสามารถนำน้ำหมักกระถินไปใช้งานจริงได้อีกด้วย การมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวพร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลง ในการทำน้ำหมักกระถิน เรารู้ว่าอาจเกิดปัญหาได้ในระหว่างการทำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวรับมือตลอดเวลา อย่างเช่น เรารู้ว่าน้ำหมักกระถินนั้นจะเน่าถ้าเราปิดฝาไม่ดีหรือมีน้ำซึมเข้าไป เพราะฉะนั้นแล้วในระหว่างที่ทำเสร็จแล้วควรปิดฝาให้แน่น ไม่ให้มีอากาศซึมเข้าไปได้ ความรู้และคุณธรรม ความรู้ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่เหมาะสม การทำน้ำหมักกระถินจะต้องมีความรู้ในการทำน้ำหมักกระถิน เพราะเป็นพื้นฐานในการทำน้ำหมักชีวภาพ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ด้วยการใช้ความรู้และคุณธรรม เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตัวเองได้ และเผื่อแผ่ไปถึงสังคม ซึ่งเราสามารถนำหลักการปฏิบัติไปใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และการทำงานการดำรงชีวิตค่ะ